Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครบกำหนดการเล่นเกมแล้วนะคะ คนคอมเมนต์ก็ <laughs> พอดีจำนวนกับการที่เราจะแจกของพอดีงั้นแล้วก็ให้ทุกคนนะคะที่คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับของขวัญที่เราจะส่งไปให้นะคะ คือเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ รบกวนเพื่อนๆที่คอมเมนต์ในคลิปที่เราเอ่อจะแจกของรางวัลนะคะ ช่วยเอ่อแอดไลน์นะคะ ที่เราทิ้งเอาไว้นะคะ เข้ามาด้วยนะคะ แล้วเราก็แล้วก็จะได้เอ่อให้ที่อยู่กับเราเดี๋ยวเราจะส่งเสน่ห์จันทน์ดำไปให้เพื่อนๆนะคะ นี่เลย น่าจะมีพอเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ อย่าลืมทักแชทมานะคะ อย่าลืมแอดไลน์มาเลย แล้วก็ส่งที่อยู่ให้เลยค่ะ หลังสงกรานต์เดี๋ยวเราจะส่งที่อยู่ไปให้ เอ้ย ส่งของไปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ